สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เนะไซมีโอกาสเนาะค่ะได้ถ่ายวิดีโอหมายถึงว่ามีเวลาที่ได้ถ่ายแต่ว่าทำนะมันทำบ่อยอยู่แล้วทำทุกวันนะทุกอาทิตย์นะพี่น้องแต่ก็เลยวันนี้มีโอกาสถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูว่าภารกิจตอนหลังจากคุณย่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะค่ะก็คืออันนี้อาจจะเป็นประมาณสิบโมงครึ่งหรือว่าหลังเที่ยงไปนะถึงได้ทำงานบ้านแบบนี้พี่น้องคะแล้วแต่วันเนาะวันไหนทำงานบ้านก็จะทำงานบ้านทั้งวันวันไหนออกไปข้างนอกก็จะไปหาเพื่อนวันไหนไปทำงานก็ไปทำงานนะนะจ๊ะหมายถึงว่า อ่าคุณย่าเพิ่นก็ไปล้างถ้วยหลังจากลงมาจาก ข้างบนบ้านก็มานั่งพักแล้วก็ ภารกิจของเพิ่นคือเพิ่นอยากล้างก็ให้เพิ่นล้างไปมันมันเป็น เซตอาหารเช้านะนะพี่น้องมันโอเคอยู่ก็คือไม่ต้องอะไรมากมายมันไม่ไม่ได้สกปรกนะเพิ่นก็ไปล้างถ้วยพี่น้องจ้าสำหรับงานใส่นะโอ้ยหมูเจ้างานบ้านเนาะงานบ้านมันไม่ไม่เสร็จสักทีหรอกคุณลูกเนาะถึงโตขนาดนี้แล้วเขาก็ยังสะของเอาไว้แบบนี้อยู่ค่ะหมายถึงว่าเนาะ <laughs> สะของรู้จักไหมภาษาอีสาน ห <laughs> มายถึงไม่เก็บเข้าที่เข้าทางแล้วแต่วันค่ะวันไหนเราบอกก็เก็บวันไหนเราไม่บอกก็ไม่เก็บก็เป็นแบบนั้นจ้ะตามสภาพแล้วแต่พี่น้องเขาก็สอนเอาบอกเอาบอกเป็นร้อยครั้งพันครั้งเราก็ต้องบอกว่าสันเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยวันนี้อากาศดีดี ใส่ทำความสะอาดบ้านไปก็ส่องกระจกข้างนอกไปด้วยแบบนี้สดชื่นค่ะถ้าอากาศดี การทำความสะอาดกระจกนะไม่ได้ทำทุกครั้งที่ทำความสะอาดบ้านโดยประมาณก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องแต่ว่า อ่า เรื่องดูดฝุ่นน่ะแทบจะทุกวันเพราะว่าเวลาที่คุณย่ากินข้าวหรือว่าน้องเมลีนั่นแหละจ้ะเขากินขนมอะไรมันก็จะหล่นลงพื้นน่ะมันต้องดูดฝุ่นแทบทุกวันน่ะนะพี่น้องจ๋าแต่ว่าที่ทำความสะอาดแบบนี้น่ะ อ่าครบเซตนี่ก็คือประมาณ ประมาณสัปดาห์ละครั้งเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น บ้านไส้เนี่ยจัดบ้านไม่ได้เป็นแบบว่ามีอะไรที่จะต้องเป็นเซตเป็นอะไรนะมีอะไรก็จับจับใส่ไปเลยเนาะรูปต่างๆที่ใส่เอามาจากไทยแล้วก็รูปน้องเมลีที่คนทำมาให้อย่างนี้ค่ะไม่ต้องเข้าเซตนะนะคะ เอาจัดใส่ไปเลย <laughs> พี่น้องปกติแล้วหลายบ้านเนาะค่ะเขาก็จะชอบเป็นเซตสีเดียวกันหรือเซตแบบเดียวกันให้มันดูสวยงามแต่ว่าใส่ก็คือได้มาจากไหนก็เอามาวางแบบนั้นละจ้ะเนาะรูปมาจากไทยรูปของคุณย่าจากที่นี่บ้างอย่างสินะคะพี่น้องคะนั่นแหละ ขี้ฝุ่นนะพี่น้องขี้ฝุ่นบ้านนี้ใส่ตรงทำความสะอาดแต่ไม่ค่อยได้มีเยอะเท่ากับบ้านเราหรอกหมายถึงว่ามันไม่ค่อยลมแรงพัดอะไรมาแต่มันก็จะมีฝุ่นเหมือนกับเหมือนฝุ่นผ้าน่ะไหมพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบนั้นจ้ะ ไม่ใช่ฝุ่นขี้ดินขี้อะไรมากมายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหรอกจ้ะแต่ว่าต้องทำเพราะว่าไส้ยิ่งตัวเองเนี่ยแหละตัวไส้เองเนี่ยแหละเป็นคนแบบว่าเป็นคนแพ้ง่ายเป็นคนภูมิแพ้จามฟิตฟัดฟิตฟัด ถ้าเห็นจามหน่อยสามีก็ว่าโอ้เธอปัดฝุ่นไหมเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยนั่นดูดฝุ่นเกือบซุมื้อนั่นล่ะใช่ว่าเนาะหมายถึงว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะซื้อมากี่ปีแล้วที่ใส่รีวิวให้ดูนะ ใช้ดีอยู่แต่ว่าไม่แนะนำเลยพี่น้องไม่แนะนำเพราะว่าใช้ไปใช้มาเสียงดังดังแล้วก็จะต้องล้างเขาเรียกว่าอะไร ข้างในมันนะที่เป็นตัวกรองฝุ่นนะล้างบ่อยมากเพราะว่าถ้าไม่ล้างนะเขาจะแบบว่ามีเสียงดังแล้วก็ร้อนขึ้นนะนะพี่น้อง อันเก่าที่ใช้ใช้ยังไม่ร้อนแบบดียี่ห้อไดซอนนะนะยังไม่ร้อนเร็วขนาดนี้อันนี้นะ ใช้ไปประมาณเดือนสองเดือนล้างแล้วไดซอนเป็นปีใส่ถึงได้ล้างนะเขาเรียกว่าอะไรที่กรองฝุ่นมันข้างในเนี่ยไหมพี่น้องนั่นแหละยี่ห้อนี้ใช้ดีอยู่แต่ไม่แนะนำยี่ห้อของชาร์กนะคะที่ไร้สายแต่แบบแบบไม่ไร้สายของชาร์กนะใช้ดีเหมือนกันใจเคยทำงานที่ทำความสะอาดอยู่โรงแรมนะเขาใช้ของชาร์กที่เป็นแบบมีสายเนี่ยไหมมันดูดขึ้นดีมากเลยสนะอาจารย์เนาะอันนี้ก็ดูดขึ้นดี แบบไร้สายแต่แค่ว่าเสียงดังแล้วก็ต้องล้างที่กรองบ่อยมากสนะพี่น้องนั่นแหละ คุณย่าเนาะค่ะเพิ่นจะทำไม่ได้แล้วนะคะงานบ้านแบบนี้ ก้มๆเงยๆตามสภาพเพราะว่าเก้าสิบปีแล้วขนาดเพิ่นทำได้เท่านี้ใส่ก็ถือว่าดีแล้วที่ล้างถ้วยล้างชามเนาะค่ะหมายถึงเป็นบางครั้งแล้วก็ดูแลตัวเอง พี่น้องหาน้ำดื่มกินยาดูแลตัวเองได้เดินก๊อกๆแก๊กๆในบ้านน่ะนะคะเรื่องหาข้าวหาอย่างไส้ก็เป็นคนทำกับข้าวนั่นแหละแต่เพิ่นก็คือถือว่าดีสุดยอดแล้วเก้าสิบปียังช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ติดเตียงนะพี่น้องกินข้าวกินน้ำเองคือแบบเสื้อผ้าหน้าแพรตอนนี้ใส่เองได้ไม่เหมือนตอนที่ออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆใส่ก็จะต้องช่วยอย่างสนะจ้ะ นั่นแหละตอนนี้ถ้าเป็นปกติไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรนี่ก็ไม่ต้องไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือช่วยแค่ตอนอาบน้ำพี่น้องช่วยตอนอาบน้ำเพราะเราไม่อยากให้แบบว่าลื่นล้มเนาะ เพื่อเพื่อความชัวร์พี่น้องจะต้องไม่ให้ล้ม นี่แหละจ้ะที่สำคัญเลยเขาเอิ้น skirting board ก็คือเป็นแผ่นขาวๆที่เป็นเป็นบอร์ดข้างล่างน่ะเนาะมันจะมีขี้ฝุ่น มีมีบ่อยเลยหมายถึงว่าทำครั้งไหนก็มีครั้งนั้นน่ะนะคะเราจะใช่จะต้องเช็ดออกตลอดเลยพี่น้องคะ นั่นล่ะอันนี้ก็เป็นพื้นไม้เนาะพื้นไม้นี่คือจะถูเป็นเป็นเดือนผู้ใดจังถูเทื่อหนึ่งค่ะบ่บ่ได้ถูทุกครั้งที่ดูดฝุ่นใช่จะดูดฝุ่นทุกวันเลยแหละหมายถึงว่าถ้าดูดทั่วไปปุดๆปาดๆแต่ดูดถ้าดูดแบบว่า ทำความสะอาดแบบ complete แบบดีๆเนี่ยคือสัปดาห์ละครั้งแต่ว่าถูเนี่ยสัปดาห์เออเดือนละครั้งพี่น้องคะถูถูพื้นนั่นไหมจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องข้างบนทีนี้ถ้าทำส่วนข้างล่างเสร็จแล้วก็จะเป็นข้างบนก็จะมีสามห้องนอนที่จะทำแต่ว่าสายจะถ่ายให้ดูห้องนอนของตรงที่คุณย่าก่อนเนาะค่ะตู้เสื้อผ้าแล้วก็เช็ด ขี้ฝุ่นที่สำคัญเลยก็คือฝุ่นนั่นแหละพี่น้องจ๋าแล้วก็จัด หมายถึงว่าเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรข้างๆเตียงเพิ่นแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรแล้วก็ดูดฝุ่นพี่น้อง คุณย่านี่เพิ่นชอบเก็บรูปภาพไว้ รูปภาพก็จะมีรูปของทรายกับไม้รูปของพ่อแม่เพิ่นรูปเมรีตอนเล็กๆอะไรประมาณนี้พี่น้องคะเนาะมันจะเอาไปจัดไว้ ข้างๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะตรงที่เป็นหน้าต่างนะนะขอบหน้าต่างพี่น้องคะข้างเตียงนอนเพิ่นก็จะมีรูปเพิ่นกับรูปสามีเพิ่นนั่นแหละ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะทำข้างบนก็เน้นเรื่องว่าดูดขี้ฝุ่นแค่นั้นแหละเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็ประมาณสองอาทิตย์เปลี่ยนครั้งหนึ่ง ถ้าทรายเหนื่อยทรายก็เป็นแบบว่าเปลี่ยนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ให้ไมเคิลเปลี่ยนช่วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ทำเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะสามีเขาก็ทำงานเหนื่อยแล้วเนาะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนสามห้องนอนเลยได้แต่ว่าไม่พร้อมกันทุกห้องนะคะ จะ เป็นแบบว่าห้องนี้อาทิตย์นี้ห้องนี้อาทิตย์นี้จังสินะจ้ะประมาณเดือนละเออประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนาะไม่ถึงเดือนค่ะหมายถึงว่าเพราะว่าแบบ นั่นแหละตามนั่นแหละพี่น้องเพราะว่ามันแบบว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันรู้สึกสดชื่นรู้สึกนอนสบายเนาะ พี่น้องจ๋า ดูดฝุ่นแต่ว่ามีแต่เรื่องดูดฝุ่นนี่แหละที่ดูดบ่อยที่สุด ทำอยู่ทุกวันทุกสัปดาห์นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าการตั้งกล้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆพี่น้องสำหรับทรายเองนะสำหรับตัวเองแต่อันนี้มันไม่มีวิดีโอไหนจะถ่ายให้ทุกคนดูแล้ว <laughs> ดูดูวิดีโอที่ข่อยทำงานนี่แหละว่าสั้น งานห้องน้ำนะคะงานห้องน้ำเช็ดกระจกก็สัปดาห์ละครั้ง แต่ว่าที่จะทำทุกวันเลยก็คือซิงค์แล้วก็โถส้วม ทีนี้อ่างอาบน้ำนี่ก็เป็นแบบว่า สัปดาห์ละครั้งสองสัปดาห์นู่นล่ะสองสัปดาห์ครั้งหมายถึงว่าที่จะขัดขัดเนาะค่ะนอกนั้นก็คือ ธรรมดาเนาะนั่นแหละมองดูแล้วโอ้ยวันนี้สะอาดดีอยู่พี่น้องจ๋าก็เลยไม่ทำ นี่จะเป็นที่เช็ดนี่ที่เช็ดนี่คือดีค่ะเราไม่ต้องไปใช้ผ้าแล้วก็น้ำยาที่เช็ดเป็นแบบนี้มันจะมีกลิ่นหอมด้วยเช็ดฆ่าเชื้อด้วยนะนะคะใส่ใจเช็ดทุกวันเลยเช็ดทุกวันเลยเพราะว่าเวลาแปรงฟันเวลาอะไรแหละคุณย่าพี่น้องมูเจ้าบ่ต้อง expect ในวัยเก้าสิบว่าสิสะอาดเด้อเพิ่นก็สะอาดของเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นจะมองบ่ค่อยเห็นปานใดนั่นนะคะเนาะแล้วก็ลูกสาวเราก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะซิงค์ที่สำคัญเลยซิงค์กับโถส้วมเนาะจะต้องทำทุกวันเลย ทำความสะอาด นี่เช็ดเช็ดเอาค่ะแบบนี้คือมันมีน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะนะคะเช็ดเช็ดในส่วนที่มันรอบๆสะอาดข้างนอกก่อนเราถึงจะเช็ดไอ้ตรงข้างในแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเทน้ำยาแช่ไว้น้ำยาเนี่ยเททุกวันค่ะน้ำยา บ้านเราก็เหมือนน้ำยาเป็ดนะเนาะ <laughs> เทเททุกวันค่ะเทแล้วก็แช่ไว้แล้วก็ค่อยมากดไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรขัดนะนะค่ะข้างในไม่จำเป็นจะต้องขัดทุกวันคือแช่แต่ว่าแช่น้ำยาทุกวันค่ะตัวนี้แหละนี่แหละทุกวันเลยแล้วก็เอาไว้อย่างนี้แหละแล้วก็มากด พื้นก็เช็ดค่ะ เช็ดบ่อยๆ เช็ดทุกวัน ส่วนครัวเล่าสู่ฟังเลยคือ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นถูแล้วก็ดูดฝุ่นแล้วก็ถูพี่น้อง ตัวข้างบนตัว top เอ่อหมายถึงว่าตรงที่เราทำความทำอาหารตัวข้างบนน่ะนะคะ เราจะทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งหรือไม่ก็สองสัปดาห์ที่ฉีดน้ำยาแล้วก็เอาอะไรเอาอย่างมาขัดขัดน่ะนะจ๊ะเนาะแต่ว่าดูดฝุ่นแบบนี้ดูดซุมื้อซุมื้อเพราะว่าลูกสาวเราก็ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาบางครั้งก็มาเฮ็ดอาหารมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็จะแบบว่า เต็มหมายถึงว่าเนาะถ้าเปื้อนก็จังก็จังถูค่ะ ถ้าเปื้อนก็ถู หมายถึง อ่า mop นะถูจังซี่นะนี่ละห้องนี้ละห้องนี้บ่ค่อยได้ใช้จ้ะช่วงนี้เป็นห้อง sunroom ใช่ก็จะเก็บขยะพี่น้องคะเก็บขยะมันก็จะเต็มบ่อยหน่อย อันนี้จะเป็นขยะทั่วไปเนาะขยะในบ้านถังดำ ที่เขตทรายก็จะมีสามถังถังดำ ขยะทั่วไป ถังที่กำลังจะเอาไปทิ้งเนี่ยเป็นขยะรีไซเคิลขยะ สีเขียว หมายถึงถังสีเขียว แล้วก็อีกถังหนึ่งเป็นถังสีน้ำตาลในช่วงของหน้าหนาวเขาจะไม่มาเก็บจ้ะเพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้าเขาจะเริ่มมาเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยนี่แหละจะเข้าหน้าร้อน ถังสีน้ำตาลจะเป็นเกี่ยวกับ เศษหญ้าหรือเศษไม้ที่มันกิ่งไม่ใหญ่ ทำความสะอาดเสร็จก็เหนื่อยแอแลพี่น้องนี่แล้วมานั่งเล่นนั่งตากอากาศอยู่ห้องนี้เนาะค่ะ อ่านหนังสือดูหนังสือไป ดื่มชากาแฟบางเทื่อก็ดื่มน้ำค่ะ พี่น้องแล้วก็ไปทำอาหาร เย็นเสร็จค่ะ นี่แหละแต่ไม่ได้ทุกวันนะคะทำทุกวันตายพอดี <laughs> พี่น้อง อันนี้คือทำสัปดาห์ละครั้ง แล้วแต่เราจะกำหนดว่าวันไหนเนี่ยแหละวันไหนว่างอะไรก็คือทำ หลังจากนั้นตอนค่ำๆก็จะเอาถังขยะออกไปไว้ข้างนอกให้คนเพิ่นมาเก็บตอนเช้าเขตแถวไส้เข้ามาแต่เช้าจะมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะบางครั้งเรายังไม่เอาออกไปเขาผ่านไปแล้วเราต้องเอาไว้แต่ตอนกลางคืน ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายบาย